ตอนนี้ฉันเริ่มงงกับตัวฉันละทำไมฉันเป็นฟางทำไมคอมันยืดได้วะ หรือว่าเราเป็นเปรตวะเนี่ย โอ้โห ดูดิ ยืด โอ้โห ยืดคอมึงยืดอะไรได้ขนาดนั้นวะ เฮ้ย พวกมนุษย์รู้หรือเปล่า ว่าต่อไปอ่ะ กวางนั้นกำลังจะยึดครองโลกดูไอ้วัวโง่นั่นสิ โอ้โห ไหนเราไปทักทายมันหน่อยดิ ฮัลโหล เฮ้ย เราขี่รถไปดีกว่าไหมเออ เราควรขี่รถไปนะ รถใครไม่รู้ขอยืมหน่อยละกัน เฮ้ย รถฉันจอดเดี๋ยวนี้นะ ฉันซื้อมาแพง ไม่เอา ฉันไม่ให้ นี่ ไปทักทายเจ้าวัวหน่อยละกัน สวัสดี ฮัลโหล good morning my friend โอ้ย พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ยังจะตะลิจะพูดอีก ก็ฉันอยากจะลองพูดอะมีอะไรป่ะ นี่ปึ๊บเดี๋ยวฉันจะไปหานะเว้ยเพื่อน โอ้โห สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไปแล้ว bye เดี๋ยวฉันจะมารีดนมนะ หิวนมอยู่พอดีแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาหา โอ้โห ตอนนี้รถใครไม่รู้ฟ้ามอยู่ช่างแม่งมันนะฮะ นี่แปลงร่าง <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โห มึงวิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยปึ๊บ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 รถใครมาชนแม่งเลยนี่เกะกะ โอ้โหนี่อะไรอ่ะ ว้าว มันขดตัวเหมือนกิ้งกือเลยนะไหนลองขึ้นไปดูดิฟูฮูขึ้นไปดิ โอ้ยไปไม่ได้กระโดดไปดิช่างแม่งช่างแม่งมันอ่ะฮะ เราไม่ไปดีกว่า เราไม่สามารถไปได้ เพราะว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้มัน โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า <laughs> เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่าเป็นโรงพักที่เก่งที่สุด โอ้กระจอกว่ะ บอกไว้เลยนะว่าโรงพักที่มันเก่งที่สุดอ่ะเขาจะไม่มีบาเรียปกป้องไว้หรอกเว้ย มันพวกกระจอก คือคือแบบว่าเป็นพวกขี้กลัวอะไรอย่างงี้ไง โอเคมา เดี๋ยวเราจะไปอ่าทำไงดี เอาชิบะ <laughs> ขอโทษ รถใครไม่รู้กูชนหมดไปแล้ว เอ๊ะดูเหมือนว่าเราจะต้องมีกุญแจใช่ไหม โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีสักดอกเลยนะฮะ โอ้ มา เฮ้ย ตรงนี้อะไรวะเนี่ย ว้าว เป็นที่สักการะหรือเปล่า เรามาขอพรใช่ไหมวะ เออ ขอให้ฉันเป็นกวางที่เก่งที่สุด และสามารถมีเงินเป็นสิบสิบล้านได้ โดยที่ไม่ต้องทำงาน โห ขี้เกียจเกินไปหรือเปล่าไอ้ฟาง นี่อะไร ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ไปรับอาชีพเสริมแป๊บ ตุ้งแช่ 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 ไม่ใช่ละ ทำอะไรได้บ้าง ว้าวพ่นไฟได้ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพ่นไฟใส่ไอ้นี่ไม่ได้วะ เพราะว่านายมันกากยังไงล่ะ โอ้โห นาย ร้อนเป้าไหม <laughs> ตอนนี้ไฟมันกำลังลนเป้านายอยู่นะ ไม่ร้อนนะ อุ่นๆ ฉันชอบ โอ้โห โรคจิตนะมึงเนี่ย เดี๋ยวก่อน เราสามารถเอามันมาเป็นพวกได้ นี่ มา เรามาเต้นกันหน่อยดีกว่า อย่าทำให้รักเดียวมันรักเดียวมันหลง เดี๋ยวจะจะไม่เธอเบิด มึงร้องเพลงอะไรของมึงวะ อุ้ย รักแท้รักที่อะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งกาโดสวยดี ตามมาดิวะ ตามไหมโว้ตอนนี้ฉันกำลังตามมาแล้วรอแป๊บดูโอ้โหมันวิ่งเหมือนนินจาเต่าเลยว่ะเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ทำลายได้ปะเบิบกระทืบนี่โอ้โหพังพังโอ้พังโอ้โหคนคนก่อสร้างกำหมัดแล้วนะ มึงมาทำร้ายทำไมเนี่ยฟังกูจะทำได้ดูรูปปั้นเดียวพังหมดเลยเนี่ยตูมเรียบร้อยโอ้โหดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นเศษซากเครื่องบินนะฮะโอ้ยอย่าให้รู้นะว่าใครเอ้ากูทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีก็ระเบิดโอ้ยสงสัยพลังเราจะเยอะเกินไปตรงนี้มีอะไรวะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแจ้งตำรวจจับดิเพื่อนเฮ้ยมึงแจ้งตำรวจจับดิมีคนทำปืนหล่นว่ะไม่รู้ว่าปืนถูกกฎหมายหรือเปล่ามึงก็มึงก็โทรเองสิโทรศัพท์กูไม่ไปต้องโอ้โหมึงใช้เจ้านายนี่เป็นไงนี่โอ้โหอย่างหล่อโอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้ยอย่างหล่อ โอ้ยฟางยิงปืนกูจะหัวเราะเกิดมาไม่เคยเห็นนี่ละฟางยิงปืนในยงนี้โอ้โหยิงได้เนี่ยนี่กูขอยิงมึงได้ไหมเนี่ยไม่มีประโยชน์ห่าเลยเลยใช้อะไรก็ทำไม่ได้นี่รถใครไม่รู้กูยิงแล้วเฮ้ยเฮ้ยรถกูมึงอย่าแย่งโอ้โหอย่าแย่งระเบิดตูมเรียบร้อยโอ้โหกูอุตส่าห์ว่าจะเก็บตังค์ซื้อรถคันนี้ได้เฮ้ยกล่องของขวัญอะไรวะอะไรวะอาวุธที่ปลดล็อกใหม่รับทันที เฮ้ยระเบิดโอ้โห หนักกว่าเมื่อกี้อีกอะเฮ้ยนี่เราเจอระเบิดนะเว้ยเพื่อนไหนกูวางเอาชิบหายแล้ว อ้าวเฮ้ย เฮ้ยยิงเป็นระเบิดเหรอวะเนี่ยโอ้โหเกินไปแล้ว ปกติกูก็โหดอยู่แล้วนะเฮ้ยเกินเกินไปแล้วนะพอแล้ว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 ตุ่ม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 เอาละฮะเดี๋ยวเราเอาระเบิดไป ฝากไอ้เจ้านมไอ้เจ้าวัวนมนั่นหน่อยโอ้สวัสดี ได้ข่าวว่ามึงขี้ห่วงนมแล้วฮะเมื่อกี้ฉันขอนมกินหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้หรอกฉันจะเก็บไว้ให้ลูกฉันกินงั้นมึงก็ตายซะนะ ดูเอาระเบิดไปกินตุ๊บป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 ุ๊บโอ้โห ไม่อย่าฆ่าฉันได้รับทราบมาว่ามีโจรปาระเบิดพวกฉันก็จะต้องออกมาทำหน้าที่พวกฉันคือแกะที่หล่อที่สุดโอ้โห เต้นสะบัดตูดด้วยตุบบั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 บแกะขี้เกียจโอ้โหมันคือแกะขี้เกียจเหรอวะเป็นแกะขี้เกียจแต่เสือกมาเป็นตำรวจบ้าปะเนี่ยไหนไหนดูหน่อยดิว่าขอเจอหน่อยไหนใครบอกว่าเก่งมาแล้วฉันกำลังจะมาจับแกอยู่นิ่งๆเอาระเบิดไปแดกซะไอ้พวกโง่แกะ แกะโง่นี่ตุ่มอะเฮ้อโอ้โหอะไรวะแค่เนี้ย เฮ้ยถามจริงน้ำยามีแค่เนี้ยเดียววะโหกระจอกวะนี่มาเดี๋ยวกูจะจับทำแกะย่างเลยนี่เจ้าวัวเอาแกะมาฝากเอาแล้วแกะหายไปไหนแล้วอ๋อ อยู่นี่ นี่ไงมาโอ้ สู่ความเมืองว่างไกลโทนเอาแกะไปฝากคนในเมืองดีกว่านี่ มาแล้วครับผมกำลังวิ่งติดสไตล์แป๊บแล้ววู้รถใครไม่รู้ชนแม่งเลยนี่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 ฮัลโหลสวัสดี ฉันเอาลูกน้องกระจอกของแกมาคืนนะนะอุ้ยกระจอกจริงออกไปโอ้นึกว่าจะเก่งเออแกฟังฉันแบบไม่ใหญ่ดีเลยนะเนี่ยก็แกมันกากไงโอ้ไปดีกว่าเฮ้ยรถเครื่องรถเครื่องจอดดิจอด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 โอ้โหเดี๋ยวก่อนมึงยังตามกูไม่หยุดอีกเหรอเนี่ยโอ้โห ตายหาแล้วมึงตายไปซะยังตามไม่หยุดเออโอ้โหอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์จบการอันเนี้ยความยุติธรรมต้องชนะเออใช่ความยุติธรรมต้องชนะสำหรับเราแล้วความยุติธรรมมันไม่ค่อยมีหรอกเออกูไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ยนายไปขี่รถเล่นกันดีกว่าป่ะไปเลยเพื่อนโอเคมึงตามมานะเว้ยตามมาตามมาเฮ้ยกล่องของขวัญแบบแป๊บหนึ่งขอเก็บของขวัญก่อนเฮ้ยตรงนี้มีกล่องของขวัญคืออะไรวะลองเปิดดูดิรับทันทีว้าวอะไรเนี่ยโอ้โหไหนลองดิโอ้โห กลเลยว่ะโอ้โหเราปาระเบิดไปด้วยยังเจ๋งโอ้ my god ก่อนนะรถเครื่องนะรถเครื่องเก็บไว้ก่อนตอนนี้เรายังไม่อยากไปขี่รถเล่นนะฮะอยากแบบทำอะไรแบบล้างผลาญก่อนนะฮะจะจะล้างผลาญเมืองนี้นี่ตึกโอ้โหตึกนี้มีหลอดเลือดด้วยว่ะโอเคตุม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 โอ้โหดูเหมือนว่า หลอดเลือดตึกแม่งไม่ลดเลยว่ะเฮ้ยเราจะต้องทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีหมีโคอาล่าเกาะที่ตึกอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมวันนี้ไม่มีอ่ะหรือว่ามันอยู่อีกฟากหนึ่งวะ โหดูพระจันทร์โอ้พระจันทร์นี่กูอยู่โลกมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยทำไมพระจันทร์มันสวยเลยขนาดนั้นนะจริงๆแล้วพระจันทร์จริงๆแล้วมันไม่ได้สวยขนาดนี้อ่ะมันร้อนมากร้อนแบบร้อนชิบหายเลยร้อนแบบอยากจะฆ่าตัวตายโอ้โหกูเดินไปหน้าบ้านกูก็ดำแล้วว่ารักษาผิวมาสามวันตากแดดสามนาทีก็ดำแล้วว่าเออโอ้เศษซักเศษซักแกะโอ้เศษสวักแกะเอ้ยใครอยากจะจับไปทำแกะย่างก็จับไปทำเลยนะไม่ไม่หวงนี่ไปแล้วจ้าเดี๋ยวก่อนนะรถนี่มันขับยากชิบหายเลยอ่ะโอ้โหขี่รถเล่นหน่อยเพื่อนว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 นจอดดีฝ่าแม่งไม่ไม่มันเลยอะอะไรเหรอเนี่ยทำเนียบแหละนี่ระเบิดตูมมันคืออะไรก็ไม่รู้นี่เรียบร้อยอืมดูดิได้แหละมีอะไรเปล่าอืมไม่มีเลย ไม่มีเลยเสียเวลาทำงานไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เราต้องมาทำลายเอ้ยอ๋อชิบหายแล้วติดติดโอ้อืมต้นไม้อันนี้มันช่างเกะกะจริงๆเลยทำไมพวกเทศบาลไม่มาตัดวะเนี่ยโอ้โหมันเกะกะรู้ไหมเนี่ยโอ้โหเกะกะท่านแกะอย่างฉันจริงๆเฮ้ยนี่แหละ โอ้โหปืนซ้ำกันเอ้ยเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าท่านแกะไม่ใช่พี่คือฟาง <laughs> ฉันคือฟางตอนนั้นฉันทำงานกับอ่าซันตาคลอสแต่ว่าฉันโดนไล่ไงซันตาคลอสเห็นฉันแบบว่าเก่งเกินไปเกินหน้าเกินตาซันตาคลอสมันไส้ก็เลยไล่ฉันออกจากทำงานแค่นี้แหละเฮ้ยนายสนใจจะมาเป็นเพื่อนฉันไหมวะ เออฉันไม่รู้เหมือนกันนะนะว่าจะเป็นเพื่อนนายดีหรือเปล่าฉันขอวิ่งหนีก่อนแล้วกันวายจะหนีไปไหนให้หัวโล้นมานี่ดิได้ข่าวว่าเป็นพี่น้องกับหมอปลาหรือเปล่าเนี่ยนี่นายอย่าพูดถึงชื่อหมอปลานะเว้ยทำไมวะฉันหลอนทำไมวะนี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคอกูยืดแล้วนี่กูเป็นญาติกับลูฟี่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนายจะหนีไปไหนวะชวนมาเป็นพวกสักหน่อยมานี่ปึ๊บนี่เรามาเต้นกันหน่อยดีกว่าเพื่อนเพื่อนมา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 เรามาเต้นเพลงดีกว่าเอาเพลงอะไรดีไม่รู้เหมือนกันนะฮะมาเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เออฉันว่าหยุดร้องเพลงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะชิบหายกันหมด <laughs> ไปกลัวเขาทำไมอยู่วะเออเขาก็เป็นแบบว่าลุงใจดีคนหนึ่งนะฮะเอาล่ะเราหยุดพูดร้องเพลงนี้ก่อนดีกว่าโอ้ยนี่มันตอนกลางคืนหรือเปล่าเนี่ยโห ดูพระอาทิตย์นี่เรายังไม่เจอโครามาร์กเลยนะเฮ้ยตอนนั้นพี่ยังเจอโครามาร์กนี่ไงเจอแล้ว เขาบอกว่ามันเก่งไหนลองดูดิ เฮ้ยนายพร้อมป่ะพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมเดพร้อมพร้อมเอาล่ะเราจะยิงตูดมันแล้วนะยิงปุ๊บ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 โอ้ยดีดิ นี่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 โอ้โหชิบหายแล้วโอ้ ไปเฝ้ายมบาลแป๊บ